คันดวงบ่มีนั่น
ได้ใช้โย่บ่งวดนี่
ได้ใส่โยอยู่
โอ
นึกว่าสิได้กินแห้ว
<laughs>
แต่ว่าดวงบ่มีเฮาต้องเปิดดวง เสริมบารมีขึ้น
ขอเบิ่งตัวถือก่อนแม่
<coughs> เนี่ย มันก็บ่ได้บอกหลายเด้ก็บอกว่าก็ย้ำตัวนี้ให้หางเดียวว่าหนึ่งหกศูนย์
หางเดียวเนาะ อืม
หนึ่งหกศูนย์ก็ย้ำให้อยู่แต่ว่าตัวรองนั่นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งก็บ่ต้องกลับมันก็ไปต่างประเทศแม่ก็ยังว่าดิ
อืม
มาเนี่ยเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวอยู่หนึ่งหกศูนย์ก็ยังว่าตัดแน่
ออมไปออมสินก็ไปแม่นบ่
ไปออมสินก็ไปไปไสมันก็ไปเบิดยังว่าดิ
โอ
แต่ว่าก็
้
มันเหลืออยู่หนึ่งหกศูนย์ก็ตัดเอาแน่เด้อสองตัวแม่ก็ยังว่าดิ
โอ
สองตัว้ ก็ตัดหกศูนย์บ่ต้องกลับแม่ก็ยังว่าฮอดบ่ให้กลับ
เข้าคัก เข้าสู่งวดเลย
เป็นหยัง เออก็มาเสริมบารมีตัวเนาะก็มาเปิดดวงเฮาตัว
เฮ็ดจั่งใดแหน่ เปิดดวงเปิดโชคบ่แม่
เปิดโชคเปิดลาภเฮาตัวเปิดเอาโชคตัว
แสดงว่าค่า ค่าอิหยังปิดหยังบังอยู่เดะเนาะ
แม่นมันปิดหยังบังเจ้าของเฮ็ดหยังไว้มันสิฮู้ติ
อืม คันอยากถูกเลข
กัน คันอยากถือเลข
เพราะว่า หลายคนว่าเห็นแต่ว่าเอาบ่ได้
เอาบ่ได้ก็เปิดโชค
แสดงว่าดวงยังบ่ถึง
บ่อยากเสีย บ่มีไผเสีย
บ่แม่นว่าบ่เชื่อ ดวงบ่มี
กะดวงบ่มีแล้วแม่เว้าไปหลายเที่ยจนปากแห้งคอแห้งแล้วก็บ่เสียแม่คันผู้เสียแม่ได้สิได้
ดวง ผู้เชื่อก็มีอยู่
นั่นน่ะเฮาต้องเสริมเฮาต้องเปิดดวง
ต้องเปิดดวงเนาะแม่เนาะ
เสริมบารมี
อืมคันอยากเปิดดวงนี่เฮ็ดจั่งใดแม่
เออ เอากะเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่ศรัทธา
อยากเปิดดวงก็ต้องโทรหาแม
อยากเปิดดวงต้องโท่รหามา
โทรหาแม่ แม่แม่สิเฮ็ดให้
แม่น เออก็สิเฮ็ดให้
จะให้ครูบาอาจารย์ไปเฮ็ดให้
แล้วคันผู้เสียเพิ่นก็ก็ได้เงินกันแม่ก็ยังว่าคันผู้บ่เสียน่ะสิบ่ได้เงิน
จ้า
แม่ก็ยังย้ำอยู่ก็เปิดฟังในคลิปติดาแม่บ่ได้ตั๋ว
โอ้ งวดนี้สิได้เปิดดวงเนาะ
แม่ก็บ่เคยบ่อยากตั๋วเด้ตั๋วแล้วมันเป็นหยังมันบาปแม่นแม่บอกเลขบ่ถูกแม่ก็นอนบ่หลับตั้งหลายเที่ย
อืม แต่ว่าต้องเปิดดวงเสริมดวงแม่นบ่แม่
เออ แม่นฮู้ว่าเจ้าของดวงบ่มีก็เสริมเอาแหน่ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบอกเพิ่นก็
อืม
บ่ได้หลับได้นอนแต่ว่าเฮาก็ต้องอันนั้นไป
จ้า
เฮาก็เสริมเอาบ่แม่นสิท่าจอบเอามันก็บ่ได้เด้ดวงเจ้าของบ่มีน่ะ
ดวงบ่มีก็บ่ได้แหล้ว
มันก็ต้องมีอีหยังเตะออกจังซี่ล่ะ
อืม แม่นอยู่แม่
ดวงเฮาบ่มีเฮาสิท่าจอบเอาอย่างเดียวมันบ่ได้เด้เขาก็เตะออกจังซี่นะมันอยู่กับบุญวาสนาของเฮา
จ้า แต่ว่างวดนี้แม่ก็ให้มาหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกเท่านั้นหนึ่งเนาะ
อืม แม่น
สามตัวมาตัดเอา
สามตัวมาตัดเอาแม่ก็มาย้ำมือออกแม่ก็มาย้ำอีกหนึ่งหกศูนย์ตัดสองตัวด้วยไม่ต้องกลับ
อืมแม่น
เข้าใจไหม
มื้อออก
ไม่ต้องกลับมือออกอ่ะแม่ก็ให้เท่านี้แม่ไม่ได้ให้ไปทางไหนอีก
ค่ะ เอฟ ซี อยากเปิดโชค
แม่น
เปิดดวงก็โทรหาแม่ควงฟ้าเนาะค่ะ
เออ จ้าแม่ขนาดแม่บอกเลขกันไอ้สิเอ้ยแม่สิบอกลูกทุกคนน่ะล่ะแต่ว่าแม่บอกเลขนั่นมันก็คือว่าก็บอกปู่ย่าอยู่มันก็คือการโกหกกันผัดสิว่าบ่ออกมาก็สิว่าแม่โกหกแม่ก็เว้าตามตรงอันเลขเพิ่นบอกมานี่แม่ก็บ่ได้ฝันแม่ก็ว่ามันก็อยู่นำผู้เสียเพิ่นเอาฮ้องมาใส่แม่ว่าเอาถึงถ้าแม่หนึ่งหกศูนย์น่ะดึงแม่
แม่ควงฟ้าสิเฮ็ดให้เนาะ อืม อืม
เอาอีหยังวะผู้ใดฮ้องวะแม่ก็ยังว่าแนมหาก็บ่เห็นเอ้าพ่อค้าจะฮ้องบ่บ่เอ้าผู้ใดฮ้องจักเจ้าเดียวเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
ก็ยังให้เพิ่นให้น่ะคันแม่นซื่อสัตย์ต่อเพิ่นน่ะบ่ให้ง่ายๆเงินก็อยู่นำเพิ่นอีหยังก็อยู่นำเทวดาคันเพิ่นสิให้เพิ่นให้ง่ายๆเลยเด้
อืม ได้ง่ายง่ายเลย
ได้ง่ายๆเลยคันมีโชคมีลาภมีโชคมีดวงเพิ่นสิให้ง่ายๆเลย
อืม
อันเพิ่นก็ฮู้คือกันก็เบิ่งแน่แม่ก็ยังซ่อมแม่อยู่เด้แม่เป็นหยังไปซื้อไปเบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นก็ยังฮ้องใส่ให้ซื้อตัวนั้นอย่าไปซื้อตัวอื่น
อืม
เอาห้ามไปซื้อตัวอื่นให้ซื้อหนึ่งหกศูนย์น่ะให้ซื้อตัวหนึ่งหกศูนย์นั่นเพิ่นว่า
เพิ่นให้พร้อม
ให้พร้อมแม่สิไปเบิ่งใบใดก็บ่ให้ก็ยังว่าอันนี้ก็ยังบ่ให้เบิ่งอย่าเอาตัวนั้นเอาตัวนี้แม่ก็ยังว่าย้ำให้ปานใด
อืม อืม
บ่ให้กลับอีกเอา
บ่ให้กลับเลย
แม่นบ่ให้กลับอีกมันอยู่นำผู้เสียผู้ศรัทธา
อืม
ผู้ใดโกหกนั่นเจ้าฝันเอาตัวเฮ็ดจังไดเจ้าก็บ่ได้แล้วเจ้าโกหกเพิ่นสิ่งที่เฮาบ่เห็นตุ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ต้องเช็กดวงเจ้าของเนาะ
เออ เลขดวงเจ้าของนำบ่แม่นว่าอั่นเฮ็ดจังซั่นจังซี้
แม่น งวดนี้แม่ถูกบ่ ได้หลายบ่
แม่ก็บ่ถูกหรอก
อืม
แม่ก็ดึงหกศูนย์นั่นน่ะเพิ่นก็บอกหนึ่งหกศูนย์แต่ว่าแม่เป็นหยังก็ไปเอาแต่หกศูนย์คือกันแม่ก็ลืม <laughs> เอซี่ล่ะ
บ่เอาแต่ เน้นนั่น
เออ
เน้นหกศูนย์เก้าศูนย์
มันเป็นนำแม่ซื้อบ่เพิ่นบ่ให้แม่ซื้อ
นั่น เพิ่นบ่ให้แม่ซื้อ อั่น นี่ให้ดึงแต่ลอตเตอรี่เท่านั้น
เออเพิ่นบ่ให้แม่ซื้อ
อืมเพิ่นบ่ให้ซื้อนำบ้าน
แม่นเพิ่นบ่ให้แม่ซื้อเพิ่นเลยเครียดบัดนี้ไอ้ซี่อยู่ไกลๆเพิ่นเพิ่นโทรมาเนาะอันแม่ผมซื้อไม่ได้เลยเอาทำไมถึงซื้อไม่ได้มันอั้นหมดว่าซั่นมันได้อันครึ่งค่าเอา บัดนี้แม่ก็มานั่งคิดเด้โอ้ยเลขหกศูนย์นี่เปลี่ยนคักแม่ว่า
อืม
เปลี่ยนนะคักเลขหกศูนย์นี่หกศูนย์มันสิบ่มาหกหนึ่งติว่าซั่นว่าโทรไปหาจันจิราจันจิรากับเมียก่อนเนาะมันสิมาหกหนึ่งคักๆเลยว่าซั่น
อืม ว่าขายลอตเตอรี่มาบ่มื้อนี้
คนขายลอตเตอรี่มาบ่มีบ่มีเลขม่วนนี้
อืม บ่มีหกศูนย์
แม่นสงสัยบ่มีอันรางวัลที่หนึ่งมาจากเพิ่นเลยบ่มีอิหยังเลยหกศูนย์หกหนึ่ง
แต่ว่ามาอยู่บ่แม่
มาอยู่
เมีย นานจันจิราเมียโดนไป
เมียโดนเติบมันเข้ามา
อืม
มันทำบ่มีอืมแต่ว่ามันก็อยู่กับผู้เสียผู้ศรัทธา
จ้า
ผู้ใดเสียแม่นบอกไปบ่เสียตัวเพิ่นอีกนั่นโอ้ยฝันเอาเด้อเจ้ากินแห้ว
ตามใหม่เนาะ
แม่น
เอ้า มื้อนี้มีตำลาวมาฝากบ่
ทำเล่ามื้อใดมื้อนี้มัน
ตำตำลาว โอ้ มื้อนี้วันพฤหัสบ่แม่
แม่น
โอ้ ตำลาวเอารอมื้ออื่นเด้อซั้น
เอารอมื้ออื่นตัว
แก้มือ แก้มือ
แก้มื้อตัวโอ
เอ้า ก็อ้ยากเปิดดวงกับแม่
ย
อั่นห่าเผื่อ
แม่น
เอฟ ซี สนใจอยากเปิดดวง
เออ
แม่บอกเบอร์ให้ เอฟ ซี แหน่
บอกเบอร์กันนี่นะเบอร์อยู่ใต้นี่บ่เห็นหว่า
จ้า เอานี่เด้
อยู่ใต้นี่อยู่ใต้นี่อยู่ใต้นี่ค่ะ
อเบอร์เบอร์ เอาอ่านแหน่แม่
ฮะ
หกศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดสองเก้าสี่เจ็ดเก้าเอาย้ำอีกเด้อพี่น้อง
อืม ค่ะ
เขียนปากกาเขียนศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดสองเก้าสี่เจ็ดเก้า
จ้าแม่ มือบัง มือบังตัวเลขนี่เนาะ ตัวเข้านี่เนาะ หนึ่งหกหกหนึ่ง
แม่นี่นี่นี่ แม่ก็ย้ำว่าแม่บ่ได้ย้ำมันนี่เลยย้ำตัวนี้เลยมือนี่ย้ำตัวนี้เลย
ย้ำ เอาง่ายๆซะ ย้ำหนึ่งศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์หก
ก็ซื้ออันกันยังบอกอยู่บ่ได้ว่าให้ซื้อหกหนึ่งเด้บ่ให้ว่าให้ซื้อหกหนึ่งเด้แม่บอกว่าให้ซื้อหกศูนย์เด้หกศูนย์กับหกหนึ่ง
อืม หนึ่งหกศูนย์ จ้า
บ่ให้ซื้อหกหนึ่งหนึ่งหกบ่ให้ซื้อหนึ่งหกไม่ต้องซื้อนะแม่บอกว่า
ให้ซื้อหกหนึ่งเลย
ให้ซื้อหกหนึ่งกับหกศูนย์ถ้าจะซื้อน่ะมันซื้อขึ้นซื้อลงแม่บอกจังซี่
อืม แม่นอยู่
ใช่ไหม
แม่นจ้ะ
มันนี่นะแม่บอกว่าไม่ต้องซื้อหนึ่งหก
อืม
ให้ซื้อแต่หกหนึ่งกับหกศูนย์แม่ย้ำปานไหนเอา
แม่ย้ำคักเลยแม่นบ่
ย้ำคักปานไหนเอา
ย้ำว่า
แต่ว่าให้ซื้อมันเลขมันมันมีใช่ไหมหนึ่งหกศูนย์แม่ย้ำว่าให้ซื้อหกศูนย์แล้วก็ซื้อหกหนึ่งไม่ให้กลับให้ซื้อเอาแค่นี้ไม่ต้องกลับเลยเลขแม่น่ะแม่บอกจังซี่
อ
แต่ว่านี่ข้างบนแม่ก็บอกว่าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ไม่ต้องกลับแต่ว่ามันไปประเทศถ้าอันนั้นน่ะประเทศตำบักฮุง
ืม จ้า <laughs> บัดนี้ตะบัง เอา เอา บัดนี้
แม่ก็บอกปานนี่แม่นบ่
ตามต่อตามต่อ แม่นจ้ะ
เขามาเบิ่งหลายๆเขาว่าแม่เป็นบ้าก็ยังว่า
เออ เอามาเบิ่งแม่ควงฟ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะเรื่องจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่นเพิ่นก็ให้แต่เนิ่นอยู่แต่ว่าก็มาร่องมือออกแม่ก็ยังว่าบัดนี้แม่สิมาย่ำมือออกเด้อพี่น้องเพราะว่า
จ้า อ่า รอติดตาม
ให้ต้องวดก็สิให้ประมาณคู่หนึงหรือจังไรจังซี่ล่ะ
จ้า
แล้วความมันบาดนี้สิให้ร่องมือออก
อ่ารอติดตามชมนะคะ
รอติดตาม